สวัสดีครับ Thai Plus รีวิวเนี่ยวันนี้เราจะมารีวิวกล้องฟิล์มที่เป็นกล้อง limited อีกตัวหนึ่งนะครับ เป็นกล้อง Fuji Premium Kit 2 กล้อง Fuji Premium Kit 2 นะเป็นกล้อง ที่ทำออกมาในช่วงปี 2561 นะครับ ซึ่งตอนนี้น่าจะไม่ค่อยมีเห็นมีขายกันแล้วนะครับ ช่วงที่มันออกมาค่อนข้างดังเลยนะครับ คือคนตามหาซื้อค่อนข้างเยอะเพราะมันเป็นแพ็กเกจที่ค่อนข้างดูดีนะครับ เป็นของขวัญอะไรได้นะครับ ในกล่องแบบนี้เลยนะครับ ซึ่งในกล่องนี้มันก็จะประกอบไปด้วยของหลาย ๆ อย่างนะครับ เดี๋ยวเรามา ดูกันนะครับ ตัวกล่องก็สกรีนเลยนะครับว่าเป็น Premium Kit 2 นะครับ มี ตัวกล้องที่เป็นตัวเคสอยู่ตรงนี้นะครับ มีสายของที่เป็น Fuji แล้วก็บอกถึงกล้องที่ได้นะครับ จะเป็นกล้อง Simple Act นะคือกล้องใช้แล้วทิ้ง 1 ตัวนะครับ ที่ถ่ายได้ 27 รูปนะครับ ตัวเคสนะครับคือตัวนี้นะครับ เป็นเคสที่เอาไว้ใส่ตัว Simple Act ตัวเนี้ยก็คือจะเป็นสี Silver ซึ่งมันจะมีสี Silver กับสี Black นะครับสองสีด้วยกัน ซึ่ง สี Black จะเป็นสีที่ราคาแพงกว่าสี Silver นะครับ อีกตัวหนึ่งนี้ผมไม่มั่นใจว่าคืออะไรนะครับ ด้านข้างเนี่ยมันก็จะบอกว่า ตัวกล้องใช้แล้วทิ้งนะครับ ใช้ Fuji Film Color นะครับ เป็น Simple Act นะครับ เป็นฟิล์ม 135 ปกติทั่วๆไปนะครับ ใช้ ISO 400 ตัวนี้ 3 เมตรนี่น่าจะเป็นแฟลชนะครับ ถ่ายได้ 24 รูปมี 1 อันนะครับ ภายในตัวระยะโฟกัสก็คือ 1 เมตรขึ้นไปนะครับ นี่ด้านข้างก็จะเป็น ตัวของ ตัวกล้องนะครับ ที่เอากล้อง Simple Act มาใส่กับตัวเคสนะครับ ตัวเคสเนี่ยมันเป็น Fuji Card นะครับหน้าตามันเป็น Fuji Card มันเลยดูสวยขึ้นมานะครับ ซึ่งมันจะแบ่งออกเป็น 2 ท่อนให้เราเอามาประกบกันนะครับ ตัวนี้ ด้านหลังก็เป็นวิธีการใช้งานเวลาเราจับถือนะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นกล้องใช้แล้วทิ้งจะอยู่ข้างหลังนะครับ เราก็แกะกล่องออกมาเลยนะครับ ตัวนี้ผมซื้อมานานละ ซื้อมาเก็บไว้นะครับ เอาไว้โชว์นะครับ เพราะนานๆทีมันจะมีเอาออกมาขายเป็นรุ่น Limited Edition นะครับ ก็เลยซื้อมาเก็บสะสมเอาไว้นะครับ ซึ่งตอนนี้ไม่รู้ว่าร้านไหนยังคงมีอยู่หรือเปล่านะครับ เมื่อแกะออกมาแล้วนะครับ กล่องก็จะว่างเปล่าแบบนี้นะครับ ของที่เราต้องการคืออยู่ใน แพ็กเกจสีดำๆตรงนี้นะครับ มีอะไรบ้าง อันแรกเลยนะครับ ก็เป็นเคส Fuji X ตัวนี้นะครับ เป็นเคสหน้าตาเหมือน Fuji Card เลยนะครับ เป็นพลาสติกนะครับ ตรงนี้กดได้ปุ่มเดียวนะครับ ตรง Dial Function ตรงนี้ หมุนไม่ได้นะครับ แต่ว่าสกรีนว่าใช้ speed หรือรูรับแสงอะไรนะครับ เหมือนหน้าตา ดูดีเลยทีเดียวนะครับ ตรงนี้มี สายคล้องคอนะเป็นสายคล้องคอของ fuji ให้ 1 เส้นนะครับ เส้นน่าจะยาวอยู่พอสมควรนะครับ ก็เส้นอาจจะเส้นมาตรฐานนะครับ ตัวนี้ 1 อัน แล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับ Fuji X นะครับ คือกล้องใช้แล้วทิ้งอยู่ตรงนี้ กล้องใช้แล้วทิ้งของ fuji นะครับ ซึ่งหาซื้อได้ทั่วไปนะครับ ก็คือถ้าคนที่ไม่อยากซื้อกล้องราคาแพงๆนะครับ แต่ว่าอยากใช้แบบเนี้ยคือซื้อมาแล้วก็ ใช้ครั้งเดียวแล้วก็ไปล้างแล้วก็ทิ้งได้เลย ก็คือแนะนำให้เป็นตัวนี้นะครับ คือคนที่ไม่ได้ถ่ายฟิล์มบ่อยๆแนะนำให้ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นฟิล์ม 135 ISO 400 นะครับ ระยะแฟลชน่าจะ 3 เมตร ถ่ายได้ 24 รูปนะครับ ตัวนี้จะมีวันหมดอายุของมันนะครับ ซึ่งวันหมดอายุของเจ้ากล้องตัวนี้คือปี 2020 เดือน 8 นะครับ คือฟิล์มที่อยู่ในกล้องตัวนี้มันหมดอายุไปเมื่อปีที่แล้วนะครับ เดือน 8 นะครับ เดือนตุลาคมนะครับ แต่ว่ามันก็ยังคงสามารถถ่ายได้อยู่นะครับ ตอนนี้ปี 2021 ก็คือยังไม่มีปัญหานะครับ ถ่ายได้สบายนะครับ คือสามารถเอามาใช้ได้ตลอดนะครับ ซึ่งผมจะไม่ใช้นะ ผมจะเก็บเอาไว้นะครับ เวลาเราใช้เราก็แกะตัวฟิล์มนะครับ หรือตัวกล้องไอ้ตัวเนี้ยออกมาใช้ แล้วก็แกะเคสตัวนี้ออกมานะครับ ซึ่ง เราก็ ดึงมันออกมานะครับ แบบนี้ ดึงมันออกมา มันก็จะเป็น 2 ท่อนแบบนี้นะครับ แล้วเราก็กล้อง Fuji X มาใส่ แล้วเราก็ปิดเคสแค่นั้นเลยนะครับ มันไม่ได้มีอะไรยากนะครับ แต่ว่าผมไม่ใช้นะครับ ตัวเคสที่เอาไว้ใส่กล้องฟิล์มนะครับ มันจะมีหูให้เราไว้ใส่สายคล้องคอด้วยนะครับ ก็ถือว่าโอเคมากเลย ตัวนี้น้ำหนักเบานะ เคสน้ำหนักเบา ตัวนี้มีค่อนข้างมีน้ำหนักนิดนึงนะครับ ซึ่งเดี๋ยวนี้ฟิล์มที่เป็นแบบกล้องใช้แล้วทิ้งเนี่ยค่อนข้างมีเยอะนะ มีให้เลือกหลากหลายตั้งแต่ fuji อักฟาโกดักอะไรมีเยอะแยะนะครับ แล้วแต่ว่าคนจะชอบสไตล์สีของกล้องตัวไหนมากกว่ากันนะครับ คร่าวๆก็มีประมาณนี้นะครับ เกี่ยวกับ Fuji Premium Kit 2 นะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจก็สามารถไปตามหาดูได้นะครับ ถ้าอยากเก็บสะสมทาง Try Plus นะครับ มีช็อปอยู่ใน Shopee นะครับ สามารถเข้ามาสั่งซื้อได้เป็นที่ระลึกราคาไม่แพงนะครับ สามารถเข้ามาดูได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้เราด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ